อ่ากราบสวัสดี มิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ คิดยังไงกับการวิ่งจับปลานะครับ <laughs> วิ่งจับปลาในน้ำเนี่ยเออสังเกตดูตอนนี้นะครับคือ ผมกำลังยืนอยู่ในน้ำนะครับ แล้วปลามันก็ว่ายอากาศอยู่นะครับ นะ และกิจกรรมที่ผมกำลังทำอยู่นี้คือ กิจกรรม คิว แอนด์ เอ นะครับ QA บ่อน้ำร้อนนะครับ นี่คือชื่อกิจกรรมนะ หลักๆคือ เขาจะให้เราเข้ามานะครับทำแบบมาสอบแบบตอบตอบคำถามนะครับ มันจะมีจุด A กับจุด B เนาะตรงนี้นะครับสองสองจุดข้างบนนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ A กับ B นะครับ มันจะมีช้อยให้เราเลือกสองข้อเนาะส่วนมากคำถามจะมีแต่ คำถามเดิมๆเนาะ จะเป็นคำถามซ้ำๆเดิมๆนะครับ แล้วเขาจะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอย่างเช่นเออ จับนะครับ จับปลาตรงนี้คือจับปลานะครับ ส่วนนวดนวดนี้คือผมใช้ไปหมดแล้วนะครับ คือเป็นมันจะเป็นการนวดให้เขาเนาะ แล้วเนี่ยเห็นเรือตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นการเอ่อ เดทนะครับ นัดเดทนะครับ คือเราสามารถนัดเดทได้นะครับ ถ้า ถ้ามีคนสองคนเนาะแล้วเราก็จะได้โบนัสนะครับอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่ะแล้วอีกอันนึงนะครับเนี่ยนี่คือบอลหิมะนะครับ เราหมั่นไส้ใครเราก็สามารถแบบ ปาอัดหน้าเขาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาเขาก็สามารถปาอัดหน้าเราได้เหมือนกันนะครับอ่ะ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ จะสังเกตได้ว่านะครับ เนี่ย นี่คือการนัดเดทแล้วนะครับ เราจะได้โบนัสนะครับอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อืมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมมันเริ่มตอน สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ กิจกรรมก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะ เกือบเกือบ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด นาที คือเกือบ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ อ่ะสำหรับ กิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนทริคทริคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พยายามตอบคำถามให้ถูกนะครับจำคำถามให้ได้นะครับ ถ้าเข้าไปบ่อยจะจำได้เองนะ แต่ที่ผมบอกไปนะครับว่าคำถามมันมีแต่แบบคำถามซ้ำๆเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นะครับ อ่ะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย